สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับผมมงคลกรรณิการ์เช่นเคยนะครับทาง YouTube Channel กับข่าวหนองคาย Good News นะครับคุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมได้ง่ายๆครับด้วยการกดติดตามนะครับ สถาบันการอาชีวศึกษาภาคตะวันออกเฉียงเหนือ1เป็นเจ้าภาพจัดการประชุมแนวทางการจัดทำข้อสอบการวัดสมิทธิภาพทางภาษาอังกฤษตามมาตรฐาน CEFR ของสถาบันการอาชีวศึกษาและสถาบันการอาชีวศึกษาเกษตรสังกัดสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษาครับ วันที่ 3 ธันวาคมเวลา 9 นาฬิกา ณ หอประชุมสถาบันการอาชีวศึกษาภาคตะวันออกเฉียงเหนือ 1 ตำบลหาดคำ อำเภอเมืองหนองคาย จังหวัดหนองคาย นายมณฑล ภาคสุวรรณ รองเลขาธิการคณะกรรมการการอาชีวศึกษาเป็นประธานเปิดการประชุมแนวทางการจัดทำข้อสอบวัดสมิทธิภาพทางภาษาอังกฤษมาตรฐาน CEFR ของสถาบันการอาชีวศึกษาและสถาบันการอาชีวศึกษาเกษตรสังกัดสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา ดร.วรวิทย์ ศรีตระกูลผู้อำนวยการสถาบันการอาชีวศึกษาภาคตะวันออกเฉียงเหนือ 1 กล่าวว่าตามประกาศคณะกรรมการการอุดมศึกษาเรื่องนโยบายการยกระดับมาตรฐานภาษาอังกฤษในสถาบันการอุดมศึกษาโดยสถาบันอุดมศึกษากำหนดนโยบายและเป้าหมายการยกระดับมาตรฐานภาษาอังกฤษในสถาบันการอุดมศึกษาในทุกหลักสูตรและทุกระดับการศึกษาเพื่อเป็นแนวทางในการพัฒนาทักษะความสามารถในการใช้ภาษาอังกฤษของนิสิตนักศึกษาให้เป็นบัณฑิตที่มีความพร้อมทางวิชาการวิชาชีพและทักษะการสื่อสารภาษาอังกฤษในระดับที่ใช้งานได้ Working Knowledge โดยพิจารณาปรับปรุงการจัดการเรียนการสอนในรายวิชาภาษาอังกฤษโดยมุ่งผลสัมฤทธิ์ตามเป้าหมายที่กำหนดทั้งการจัดกิจกรรมนอกหลักสูตรกระบวนการสื่อสารสิ่งแวดล้อมเพื่อเสริมแรงจูงใจให้สามารถพัฒนาทักษะการใช้ภาษาอังกฤษได้ด้วยตนเองการทดสอบความรู้ภาษาอังกฤษตามแบบทดสอบมาตรฐานระดับอุดมศึกษาที่สถาบันสร้างขึ้นหรือเห็นสมควรจะนำมาใช้วัดสมิทธิภาพทางภาษาอังกฤษ English Proficiency ให้สามารถเทียบเคียงกับกรอบมาตรฐานการประเมินความสามารถทางภาษาจากประเทศกลุ่มสหภาพยุโรปหรือ Common European Framework of Reference for English หรือ CEFR นะครับหรือมาตรฐานอื่นเพื่อให้ทราบระดับความสามารถของนักศึกษาแต่ละคนและพิจารณานำผลการทดสอบความรู้ทางภาษาอังกฤษบันทึกในใบรับรองผลการเรียนหรือจัดทำเป็นประกาศนียบัตรเพื่อให้นักศึกษานำไปใช้ประโยชน์ในการสร้างโอกาสและเพิ่มศักยภาพในการทำงานต่อไป การประชุมในครั้งนี้มีสถาบันการอาชีวศึกษา และสถาบันการอาชีวศึกษาเกษตร สังกัดสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษาทั่วประเทศจำนวน 23 แห่ง เข้าร่วมประชุมและจัดทำข้อสอบการวัดสมิทธิภาพทางภาษาอังกฤษสำหรับนักเรียน นักศึกษา ในสังกัดสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา เพื่อยกระดับความรู้ทางภาษาอังกฤษของนักเรียนนักศึกษา ให้มีความรู้ทั้งภาควิชาการและภาษาควบคู่กันอย่างมีประสิทธิภาพ
ให้สามารถเลือกภาษาอังกฤษได้มากนักนะครับในการคัดเด็กเข้ามา แต่ถ้าเราเลือกภาษาอังกฤษเราก็จะไม่ได้เด็กที่เก่งวิชาชีพอันนี้มันก็อาจจะเป็นข้อเป็นเอกลักษณ์ของอาชีวะเรานะครับ เพราะฉะนั้นก็ ในการที่จะพัฒนาเรื่องของการรับความรู้ ในเรื่องของการจัดเรียนการสอนภาษาอังกฤษนะครับ